สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้นำเสนองูสวยมากๆนะครับงูที่ทำสายขาวและสายดำได้ในตัวเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็น combo ยีนที่ดีนะครับแล้วสวยน่ารักแล้วมีลวดลาย linger ที่แปลกพิสดารมากๆสำหรับตัวนี้เป็น Butter Champagne Cinnamon Possible Pastel นะครับเรียกได้ว่าเป็นงู 3 ยีนที่อาจจะมี 1 ยีนเข้ามาแถมนะครับสวยมากๆสำหรับน้องตัวนี้นะครับราคาเพียง 15,000 บาท คือวันนี้ลดเบาๆเลยนะครับเป็นเพศผู้นะครับงูลายแบบนี้สีแบบนี้นะครับการวางตำแหน่งลายแบบนี้นะครับแล้วก็ linger ด้านหลังนะครับที่เป็นสีขาวแต้มขึ้นมาเป็นด่างแบบนี้ คือเป็นตัวเดียวนะ คือปกติแล้วจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นที่ตัวเขาตัวเดียวนะครับ เป็นลายพิเศษเป็น Limited Edition สุดๆ เลยสำหรับน้องตัวนี้นะครับ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ น้องเพศผู้ทานอาหารแช่แข็ง 100%นะครับ นิสัยดีเชื่องมากๆเลย เอาไปต่อยอดได้เยอะมากทำได้ทั้งงูขาวเพราะมี butter และทำได้ทั้งงูดำเพราะมี cinnamon นะครับ เรียกได้ว่าต่อยอดได้ดี สนใจเนี่ย IB เข้ามาได้เลยที่บ้านสัตว์ประหลาดครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้พามาชมยีนโหดๆหายากๆ และคิดว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Cinnamon Enchi Leopard Pastel YB Possible Spot Nose นะครับ โหดไหมนะครับ คืออลังการงานสร้างมากๆนะครับสำหรับยีนนี้นะครับ ต่อยอดทำสายดำทำโอ้โหอะไรได้หมดเลยนะทำ ivory ทำโอ้โหมันยีนเยอะมากนะครับฉะนั้นเราต่อยอดทำได้เยอะมากๆ และลวดลายเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้มี Possible Spot Nose ด้วยนะครับ เอาไปลุ้นกันนะครับผมราคาวันนี้เอาไปเบาๆครับ 15,000 บาทสำหรับฉลองวันสงกรานต์นะครับ 15,000 บาทนะครับ งูกี่ยีนเนี่ย5-6 ยีนขึ้นไปขนาดนี้นะครับ สวยมากๆเลยหน้าสีเหลืองนะครับลวดลายในตัวเนี่ยคือเท่มากๆเลยนะ เป็นแบบพิกเซลพิกเซลแบบนี้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ น้องตัวนี้เป็นเพศผู้ต่อยอดทำ combo โหดๆได้นะครับ เนื่องจากว่า combo เขาเนี่ยโหดและสวยมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการนะครับ 15,000 บาท ทานอาหารแช่แข็งนะครับ สวยงาม น่ารักมากๆ นิสัยดีสนใจ IB เข้ามาบ้านสัตว์ประหลาดครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้นำเสนองูสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบความลงตัวความเนียนและความ perfect นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บและหายากเลยนะครับตัวนี้เป็น CG Butter Pinstripe นะครับหรือว่า Banana Butter Pinstripe นั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญคือตัวนี้เป็น Perfect Stripe นะก็คือว่าตัวที่เป็นลวดลายที่วิ่งคู่ของเขาเนี่ยลากยาวแบบไม่มีขาดต่อนะครับ ก็คือตั้งแต่คอตั้งแต่หัวนะครับ วิ่งลากยาวๆ มาจนถึงปลายหางแบบไม่ขาดต่อ เรียกได้ว่าเป็น perfect stripe ที่หายากมากๆนะครับ1ใน 100นะครับที่จะเจอแบบนี้แบบ perfect มากๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือเนียนนุ่มไร้รอยต่อ สวยสีดีสว่างสดใสเนียนมากๆ ตัวจริงคือไม่มีกระเลยนะ เป็น banana ที่จะไม่มีกระเลยนะครับ เนื่องจากว่ามียีน butter ที่คอยลดกระและมี pinstripe ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัวเนี้ยต่อยอดได้ดีมากทำได้งูขาวด้วย เพราะว่ามี butter นะ ต่อยอดได้งูขาวงูสี งูลายไปได้หมดเลยนะครับ ตัวเนี้ย perfect มากๆ เป็นงู3ยีนราคา 12,000 บาท สนใจ IB เข้ามาครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้นำเสนองูสวยๆ 2 ตัวนะครับสำหรับน้อง 2 ตัวเนี้ยเป็น Mythic Potion นะครับหรือว่างูเทานะครับที่นิยมที่สุดตลอดกาลเลยนะครับแล้วราคาก็ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นของ rare item อีกหนึ่งตัวนะครับที่ทุกๆปีเนี่ยมีจำนวนไม่พอนะครับสำหรับน้อง 2 ตัวนี้นะครับเป็น Mythic Potion เพศเมียทั้งคู่เลยนะครับราคา 26,000 บาทนะครับมาดูตัวแรกเลยนะครับสำหรับน้องตัวแรกนะครับลายคมชัดๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบงูสีเทานะครับลายคมชัดและข้อสำคัญคือ Mythic Potion เนี่ยโตไปสีไม่ drop นะคือสีสวยตลอดยันแก่เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นงูที่สวยตลอดกาลจริงๆนะครับไปโชว์ที่ไหนใครก็ชอบนะครับสำหรับน้อง Mythic Potion นะครับตัวซ้ายมือนะครับของเรานี่ตัวนี้ก็สีสันสวยงามนะครับน่ารักเหมือนกันนะครับเป็น Mythic Potion แบบเดียวกันเลยนะครับผมเป็นพี่น้องกันนะครับลายเส้นสวยนะครับคมชัดนะครับสำหรับน้อง2ตัวนี้นะครับ 26,000 บาทเป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับสนใจ IB เข้ามาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับสำหรับวันนี้พามาชมงูสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับน้องตัวนี้เป็น super fly เพศผู้นะครับเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นงูขาวตาดำนะครับแล้วก็มีลวดลายสีเหลืองนะครับเป็นด่างๆแบบนี้เลยนะครับสวยน่ารักสดใสมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบงูที่หน้าตาน่ารักนิสัยดีนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับน้องตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับราคาเอาไปเพียง 16,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็น super fly นะครับเวลาผสมจะไม่จ่ายลูกที่เป็นสี normal เด็ดขาดนะครับต่อยอดได้เยอะมากๆเลยครับจะจ่ายไฟให้กับทุกตัวนะครับสีสันน่ารักสดใสทำ Disco Fly Disco Inferno งูด่างได้เลยนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับกินแช่แข็ง 100% นะครับปี 2023 นะครับก็สนใจเนี่ย IB เข้ามาได้เลยที่บ้านสับหลายครับสวยมากๆน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นขาวตาดำที่มีแต้มเหลืองแบบนี้นะครับแล้ววิธีการวางลวดลายตัวนี้เรียกได้ว่าสวยสดงดงามครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้เอาความสวยงามของน้องงูตัวนี้มาโชว์และขายด้วยนะครับตัวนี้เป็น Bamboo Champagne Spot Nose นะครับเป็นงู3ยีนที่สามารถทำงูขาวได้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มใน Platinum Complex เพราะมี Bamboo นะแล้วก็ลายสวยมากๆเลยนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับและ Bamboo จริงๆก็ลายสวยอยู่แล้วนะครับเอาไปต่อยอดได้เยอะมากๆเลยแต่ที่สำคัญคือตัวนี้คือแบบเส้นหลังเหมือนเรืองแสงขึ้นมาเลยนะเป็นเส้นวิ่งคู่แบบนี้นะครับสวยมากแล้วด้านตัวข้างๆเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีจุดๆเป็นเหมือนเม็ด paradox นะครับซึ่งเท่มากเลยเป็น paradox แบบจุดๆสเปรย์นิดๆนะครับเหมือนกาแล็กซี่อวกาศเลยนะครับสำหรับใครสนใจน้องตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าราคาเราขายเนี่ยถูกมากๆ3ยีนแบบนี้เอาไปเพียง 16,000 บาทสนใจ IB เข้ามาบ้านสัตว์ประหลาดครับสวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้นำเสนองูสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับน้องตัวนี้เป็นคริสตัลนะครับ Special Mojave นะครับคริสตัลเนี่ยมาจาก Special ผสมโมฮาวีนะซึ่งเป็นหนึ่งใน Platinum Complex นะครับยีนคริสตัลเนี่ยเป็นยีนที่สวยมากๆเลยนะครับต่อยอดได้ดีนะครับทำงูขาวงูเทางูดำได้เลยเพราะว่ามีโมฮาวีนะครับน้องตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้ด้วยนะครับราคาเพียง 16,000 บาทแต่ซื้อวันนี้นะครับเอาไปเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะครับและจะไม่จ่ายลูก normal ด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นกึ่ง super form ไปแล้วนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับตอนนี้โชว์ตัวอยู่ที่งานซีคอนศรีนครินทร์จนถึงวันที่ 10 วันอาทิตย์นี้นะครับใครสนใจอยากเข้ามาดูตัวจริงเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะครับงูปี 2023 นะครับทานหนูแช่แข็ง 100% นะครับนิสัยดีมากๆอุ้มเล่นจับเล่นได้เลยนะครับลายเขาเนี่ยจะนวลๆนะครับเป็นสีครีมสวยมากและมีลายวงๆของโมฮาวีนะครับเรียกได้ว่าตัดกันได้ลงตัวมากสนใจ IB เข้ามาครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้มานำเสนองูสายดำลายคมๆนะครับตัวนี้เป็น pewter เลยครับหรือว่า cinnamon pastel นะครับเป็นงู2ยีนเพศผู้นะครับราคาเพียงแค่ 9,800 บาทนะครับเป็นเกรดดีมากๆเลย alien eye เนี่ยครบทุกจุดนะครับจุดแบบมีทั้งซ้ายทั้งขวาครบทุกเม็ดละเอียดมากคือลายตัวนี้คมและละเอียดมากๆนะครับสีสันสวยนะครับออกแนวสีเทาแบบกางเกงยีนฟอกเลยนะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้ไล่เฉดสีค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับและพูดได้เลยว่าต่อยอดทำงูสายดำได้ดีมากสามารถทำ X บอล super black อะไรพวกนั้นทำได้หมดเลยนะครับเป็นงูดำปีได้เลยนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับต่อยอดได้ดีๆนะครับเลือดดีมากๆเลยนะครับผิวหนังสวยงามสดใสนะครับเนื้อตัวดีมากสะอาดสุดๆนะครับสนใจเนี่ย IB เข้ามาได้เลยที่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับน้องตัวนี้กินอาหารแช่แข็ง 100% นะครับงูปี 2023 9,800 บาทครับสวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้นำเสนองูสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับน้องตัวนี้เป็น Soul Sucker Black Pastel นะครับหรือว่า Soul Sucker เนี่ยมาจาก garnet นะครับ hidden ยินโมมาเลเซอร์นะครับตัว garnet อาจจะเป็นพาสเทลก็ได้นะครับตีไปว่าเป็น hidden ยินโมมาเลเซอร์พาสเทลนะครับและก็เติม Black Pastel ไปให้อีกหนึ่งตัวนะครับงงไหมนะครับผมสำหรับน้องตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้นะครับราคาเบากระเป๋ามากๆนะครับเอาไปเพียง 16,500 นะครับลายหลังเนี่ยคือเป็นสีขาวนะสดใสมากเลยนะครับคือสีหลังเนี่ยเท่มากคือตัดกับตัวสีเนื้อได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยขาวๆครีมๆนะแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นวงนะครับคือลายสวยมากๆนะครับเนียนมากๆสีดีมากๆเลยนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับก็เท่ากับว่าน้องตัวนี้นะครับมีทั้งหมด4ยีนนะครับนี่นะครับสำหรับราคานะครับ 16,500 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับใครสนใจเนี่ยก็ IB เข้ามานะครับหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับน้องตัวนี้ IB เข้ามาครับสวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้เสนองูสวยๆคุณภาพดีๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวนี้เป็น GHI Mojave เพศเมียนะครับเรียกได้ว่าลวดลายตัวนี้สวยมากๆนะครับคือคมมากๆเลยแล้วก็ลายระยิบระยับสวยงามนะครับเป็นลายที่เท่มากๆเลยและคุณภาพแบบนี้หายากมากๆนะครับสีสันสวยงามนะครับดำเข้มดีนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยเอาไปเพียง 19,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาเบาสบายกระเป๋านะครับจากสมัยก่อน 20,000 กว่าเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบงูสายดำนะครับแนะนำว่าตระกูล GHI เนี่ยควรจะมีเก็บเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็สามารถทำงูขาวงูเทาด้วยนะเพราะว่าเขามีโมฮาวีนะครับเรียกได้ว่าไปได้ทุกสายของตระกูลงูเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น GHI Mojave นะครับเพศเมียด้วยนะครับและที่สำคัญคือเป็นตัวเมียด้วยนะคือต่อยอดได้ดีมากๆเลยนะครับและคุณภาพดีแบบนี้นะครับรีบจับจองกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้สนใจ IB เข้ามาครับ สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับนำเสนองูสวยมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับบ้านสัตว์ประหลาดลงข่าวน้อยมากแต่ตัวนี้อดใจไม่ไหวจริงๆตัวนี้เป็น CG Butter Cloud นะครับหรือว่า Banana Butter Cloud นะครับเรียกได้2ชื่อนะครับตัวนี้สวยละมุนคมเข้มมากๆเลยและสีสันสดใสสวยงามสุดๆลายคือลงตัวมากๆด้านข้างตัวเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้แล้วนะก็คือเฟดเป็นสีขาวได้สวยมากๆเลยและด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายของ cloud นะครับซึ่งเป็นลายที่สวยมากๆนะครับเป็นลายตัวตลกแบบนี้นะครับและสีสันเรียกได้ว่า สดใสสวยงามสุดๆเลย ตัดกันได้อย่างลงตัวเลยนะครับ กับสีเหลืองและตัวสีขาวนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เนียนกริบทั้งเรื่องความสดใสนะครับ ความคมของลายนะครับ แล้วก็ความน่ารักนะครับ ตัวนี้คือน่ารักด้วยคือครบเลย ลายหัวคือน่ารักมาก ลายคอลายตัวคือน่ารักไปหมดนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสายคลาวนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ต่อยอดได้ไกลมากทำงูขาวธรรมดาก็ได้นะ ราคา 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทสนใจ IB เข้ามาครับ